Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a
ตอนที่217เฮ่อเว่ย เฮ่อเว่ย เฮ่อเว่ย วันนี้ฉีตูฝนและหิมะตกหนัก ไอหนาวเสียดแทงกระดูก เฮ่อเหลียนโหคุกเข่าอยู่ในตำหนักจนแข้งขาชาร้องไห้จนแขนเสื้อทั้งสองข้างเปียกไปหมด เซี่ยเหยียนชิงผู้นั้นไร้ยางอายใส่ความข้าโดยไม่เลือกวิธีการ ผู้ตรวจเสบียงติดสินบนจะเกี่ยวข้องกับฉวนเฉิงของข้าได้อย่างไร นั่นเป็นพื้นที่ของเจียงชิงซาน หากจะสืบสาวเอาความขึ้นมาจริงๆ เจียงชิงซานก็เป็นผู้บงการ หมวกขุนนางที่เฮ่อเหลียนโหถอดออกมาวางอยู่ข้างเข่า เขาร้องไห้พูด ยังมีเฉินสวินอี้อีก ยามนี้กัดข้าไม่ปล่อย ชัดเจนว่าต้องการกำจัดฝ่ายตรงข้าม ร่วมมือกับเซี่ยเหยียนชิงเล่นละคร พวกเขาสมคบกันทำเรื่องต่ำช้าเลวทราม คงปัวหลานยังยอมรับโดยไร้หลักการ ธรรมเนียมปฏิบัติในราชสำนักถูกทำลายสิ้น เจ้าอย่าเอาคำพูดพวกนี้มาหลอกข้าหน่อยเลย ไทเฮาเดือดดาลยิ่งนัก หากเจ้าประพฤติตัวสำรวมจริง เซี่ยซิวจั๋วจะตามสืบเรื่องบัญชีได้หรือ ผู้ตรวจเสบียงเจียซีกอบโกยเงินทองในฉวนเฉิงไปไม่น้อยเรื่องนี้หากไม่มีเจ้าคอยหนุนหลัง เขาจะมีปัญญาทำได้ถึงเพียงนั้นหรือ ภายในตำหนักสว่างไสว ขันทีและนางกำนัลต่างถอยออกไปข้างนอก มีเพียงหลิวเซียงกูกูคุกเข่าปรนนิบัติข้างๆ เฮ่อเหลียนโหมาแบกหนามรับผิดจึงสวมใส่เพียงอาภรณ์บางๆ ยามนี้ตัวสั่นงันงกเมื่อเผชิญหน้ากับความกริ้วโกรธของไทเฮา พอจักรพรรดิเทียนเซินสวรรคตไทเฮาก็ประทับอยู่ในตำแหน่งนี้คอยอุดข้อบกพร่องให้ตระกูลสูงศักดิ์ จบจนวันนี้เหนื่อยล้าสิ้นเรี่ยวแรงนางถอนหายใจกับเฮ่อเหลียนหัวด้วยความผิดหวังผ่านม่านมุก เฮ่อเหลียนหัวฟังแล้วคิดในใจว่าไม่ได้การรีบคลานเข่าไปข้างหน้าไทเฮาโปรดบรรเทาโทสะ บัดนี้การทิ้งเบี้ยรักษาเรือเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดไม่ว่าอย่างไรก็ต้องปกป้องพันหลินไว้ก่อน พันหลินเป็นบุตรชายสายตรงของพันเสียงเจียทั้งยังเป็นขุนนางสำคัญในกรมพระคลัง ปีที่แล้วพวกเขากำจัดเว่ยไหวกู่ทิ้งไปบัดนี้มีเพียงพันหลินที่ยังยืนอยู่ในกรมพระคลังได้ หากต้องสูญเสียพันหลินไปเช่นนี้ตระกูลสูงศักดิ์ย่อมไม่เหลือผู้ดูแลเงินอีก ไทเฮาพูดปกป้องพันหลินได้ก็ปกป้องพันอี้ไม่ได้ พันอี้ผู้นี้เป็นสามีของท่านเจ้าหญิงเยี่ยไม่มีพันอี้เจ้าเยี่ยก็ต้องเป็นม่าย เฮ่อเหลียนโหเศร้าเสียใจหมอบอยู่กับพื้นพลางสะอื้นเช็ดน้ำตาเอ่ยว่าข้าเป็นบิดา หากไม่ใช่ถูกบีบคั้นจนถึงขั้นนี้จะทอดทิ้งลูกเขยที่ดีถึงเพียงนี้ได้อย่างไรข้าเองก็จนปัญญายอมให้นางเป็นม่ายดีกว่าให้นางต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยเพราะเรื่องนี้ ไทเฮาที่อยู่ในม่านมกมีสีพระพักตร์กลัดกลุ้มสุดท้ายเอ่ยเพียงว่าเจ้ากลับไปเถิดบอกเจ้าเยี่ยให้หย่ากับพันอี้สา นอกตำหนักฝนและหิมะกระทบชายคาวังหลวงหิมะสีขาวบนกำแพงสีชาดนิ่งสนิทระฆังโบราณซ่อนความโศกสลดแต่ละเสียงลอยเข้ามาในโถงพิจารณาคดีร่วม พันหลินมียศขุนนางติดตัวไม่จำเป็นต้องคุกเข่าคารวะผู้สอบสวนหลักทั้งหลายในห้องโถง หลังรัชศกหยงอีเป็นต้นมาตันเฉิงก็ไม่ได้รับพระราชทานที่นาอีกแต่ตอนนี้จำนวนที่นาที่กรมพระคลังวัดได้ทั้งหมดแตกต่างจากจำนวนฉิงที่ตันเฉิงรายงานฟ้าราวฟ้ากับเหว จำนวนฉิงวะจำนวนฉิงคืออะไร ฉิงไม่มีจำนวนชึ่งเหรอ ฉิง <laughs> จำนวนฉิงจริงๆเนี่ย จากจำนวนฉิง เขียนผิดป่ะ เซียซิวจวนนั่งอย่างเคร่งขรึมมองไปยังพันหลินพันอี้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองตันเฉิงที่นาส่วนที่เกินมาเขากลับปิดบังไว้ไม่ได้รายงานกรมพระคลังเจ้าดูแลภาษีในกรมพระคลังหลายปีมานี้ตรวจพบที่นาภาษีที่นาที่หายไปแต่กลับไม่ได้ตั้งข้อสงสัยข้าขอถามเจ้าเจ้ารู้หรือไม่ว่าภาษีที่นาตันเฉิงเป็นบัญชีปลอมพันหลินถูกขังมาหลายวันชุดขุนนางยับย่นเขานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะมองเสียซิวจัวโดยไม่ตอบเสียซิวจัวเผชิญหน้ากับพันหลินพันหลินไม่ใช่บุคคลที่สอบสวนง่ายขุนนางระดับสูงเช่นนี้ล้วนคุ้นเคยกับกระบวนการสอบสวนเป็นอย่างดีคนฉลาดเวลาเผชิญหน้ากับการซักถามของศาลยุติธรรมและกรมอาญาจะปิดปากเงียบเพราะขุนนางที่มาสอบสวนล้วนเชี่ยวชาญการหยั่งเชิงการโต้ตอบกับพวกเขาทำให้เผยพิรุธได้ง่ายเห็นชัดว่าพันหลินเป็นคนฉลาด เขาเงียบกับเซี่ยซิวจั๋วมาโดยตลอด ถ้าคดีติดอยู่ตรงนี้ไม่คืบหน้า เจ็ดเมืองที่เหลือย่อมมีเวลาเพียงพอในการชำระสะสางบัญชีจัดการกับเรื่องสกปรกเรียบร้อยก่อนที่เซี่ยซิวจั๋วจะไปตรวจสอบ เซี่ยซิวจั๋วนิ่งเฉยอยู่หลายปีกว่าจะมีโอกาสวันนี้เขามิอาจปล่อยให้พันหลินหนีรอดไปได้ พันเสียงเจียอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ขยับเซี่ยซิวจั๋วประสานนิ้วทั้ง10เข้าด้วยกันไทเฮาทรงชมว่าเขาเป็นขุนนางใหญ่ผู้มีบทบาทสำคัญ หลังการสอบซุนเหวยในปีนี้มีหวังจะได้ย้ายออกจากกรมโยธา นี่เป็นการบอกใบ้ว่าจะเลื่อนตำแหน่งเขาเข้าสู่สภาขุนนาง หากเจ้ามัวแข็งข้อกับข้าเช่นนี้ การประเมินขุนนางหลังฤดูวสันต์ของเขาจะต้องได้รับผลกระทบแน่ พันหลินโน้มตัวถ่มน้ำลายหนึ่งทีอย่างเหยียดหยัน เจ้ายุให้ผู้ตรวจเสบียงติดสินบนฉวยโอกาสนี้สมคบกับขงฉิวในสภาขุนนาง บัดนี้จะลงมือกับสกุลพันของข้า ก็เพียงเพราะข้าปล่อยตัวเหยาหยวนจัวไปก็แค่ลูกอนุนอกคอกคนหนึ่ง จะมาเสแสร้งเป็นขุนนางมากความสามารถปกครองแผ่นดินอะไรเล่า เซี่ยซิวจั๋วสีหน้าไม่เปลี่ยนเขาพูดตอบว่าก่อนที่พันเสียงเจียจะดำรงตำแหน่งเสนาบดีกรมโยธา พวกเจ้าสกุลพันก็กลืนกินที่นาชาวบ้านในตันเฉิงแล้วรัชศกหยงอี ชาวบ้านในตันเฉิงนามว่าเฉาเชิงเดินทางเข้าเมืองหลวงเรียกร้องความเป็นธรรม ถูกหวาสื่อซานที่ควบม้ามาเร็วเหยียบตายบนถนนเสินอู่บิดาอายุ80ของเขาโขกศีรษะตายอยู่หน้าประตูที่ว่าการตันเฉิงเจ้าพูดไม่ผิดข้าลงมือกับพวกเจ้าสกุลพันก็เพราะเหยาเหวินอี้แต่เหยาเหวินอี้เป็นเพียงโอกาสเจ้ามอบให้ข้าเท่านั้นต่อให้ไม่มีเหยาเหวินอี้สกุลพันต้องใช้หนี้อยู่แล้ว พันหลินมือเท้าเย็นเฉียบเอนกายพิงเก้าอี้หลบสายตาของเซี่ยซิวจั๋ว รัชศกเสียนเต๋อปีแรกไห่เกิดเหลารับราชโองการตรวจสอบภาษีที่นาของตันเฉิงขุนนางถูกส่งลงไปมีนามว่าเจียงจิ้นเป็นเพื่อนร่วมงานของข้าสมัยที่ข้าเป็นผู้ตรวจสอบกรมพระคลังตอนนั้นปัญหาภาษีที่นาในตันเฉิงเริ่มปรากฏแล้ว สุดท้ายเจียงจิ้นตกม้าตายระหว่างเดินทางกลับมารายงานตัวที่เมืองหลวงสมุดบัญชีที่เขานำมาด้วยหายไปอย่างไร้ร่องรอยเซี่ยซิวจัวพูดเสียงเรียบราชศกเสียนเต๋อปีที่สองเกอเหลาติดตามเรื่องนี้หวาซือเซียนคิดว่าพวกเรามีหลักฐานในมือดังนั้นจึงสั่งให้ตระกูลสูงศักดิ์เติมเงินภาษีที่ขาดไปพวกเจ้าไม่ยอมควักเงินออกมาจากคลังส่วนตัวเพื่อเติมเงินก้อนนี้จึงต้องรุกรานที่นาชาวบ้านในแปดเมืองหนักกว่าเดิม ปีนั้นตันเฉิงมี7ครัวเรือนที่กินยาฆ่าตัวตายเจ้ารู้กระมังว่าเพราะเหตุใด พันหลินย่อมรู้อยู่แล้วว่าเพราะเหตุใดปีนั้นหวาสี่เซียนถูกบีบจนร้อนใจผายพันเสียงเจ๋อร้อนใจไปด้วย ด้วยเหตุนี้ตอนขยายการยึดครองที่นาชาวบ้านจึงแบ่งภาษีที่นาที่รับผิดชอบอยู่เดิมไปให้ชาวบ้านในเมือง ชาวบ้านทั่วไปเหล่านั้นสูญเสียที่นาสำหรับทำกินไปทั้งยังต้องแบกรับภาษีสูงลิ่วเมื่อร้องทุกข์แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงได้แต่ฆ่าตัวตาย นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แปลกใหม่เฉพาะในตันเฉิงแต่เรื่องพบเห็นได้ทั่วไปใน8เมืองหลังรัชศกเสียนเต๋อเป็นต้นมา เซี่ยซิวจิวพูดถึงตรงนี้ภายในห้องโถงก็ไม่มีคนอื่นแล้วเขาพูดต่อว่าภายหลังเจียซีประสบภัยพิบัติเจียงชิงซานเจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดเจียงชิงซานจึงไม่ยอมสมคบคิดกระทำชั่วกับหวาสื่อเซียนเพราะพี่น้องร่วมสายสกุลของเขาคือเจียงจินโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่ากรรมตามสนอง ลำคอพันหลินหดเกร็งเขาฝืนหัวเราะออกมา เช่นนั้นบัดนี้เจ้าใส่ความผู้บริสุทธิ์ไม่กลัวกรรมจะตามสนองหรือผู้บริสุทธิ์หรือผู้ตรวจเสบียงเจียซีเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเขาได้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจเสบียงก็เพราะพวกเจ้าสนับสนุน จากนั้นกรมพระคลังประเมินผลการทำงานของเขาว่าดีจึงส่งเขาไปเจียซีเพื่อคานอำนาจกับเจียงชิงซานระหว่างนั่งตำแหน่งนี้เขาติดต่อกับสกุลเหยียนในเหอโจวช่วยชวนเฉิงและตีเฉิง นำทองแดงและเหล็กไปขายต่อภาษีผ่านด่านที่ฉ้อโกงมาน่าจะพอสร้างสำนักว่าการแห่งนี้ใหม่ได้เลยกระมังเสียซิวเจ๋อลุกขึ้นชุดขุนนางยามอยู่ในห้องดูมืดทึมเขาพูดต่อว่าหากผู้ตรวจเสบียงไม่เกี่ยวข้องกับเฮ่อเหลียนโหเขาจะรุดไปติดสินบนเป็นเงินก้อนใหญ่ทันทีที่รับการบอกใบ้ได้อย่างไรพวกเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าการใส่ความแต่ความจริงนี้เป็นเพียงลูกไม้ที่พวกเจ้าใช้เป็นประจำในอดีตข้าก็แค่เอาเยี่ยงอย่างเท่านั้นเอง พันหลินกลืนน้ำลายดังเอื้อกบังเกิดความร้อนรนเจ้าทุ่มเทความพยายามเต็มที่คิดจะผลักดันรัชทายาทขึ้นครองราชย์น่ากลัวว่าสุดท้ายก็เป็นเพียงการใช้ตะกร้าไผ่สานตักน้ำได้มาเพียงความว่างเปล่าราชทายาทของข้ามีนามว่าหลี่เจี้ยนถิงหาใช่หลี่เจี้ยนเหิงไม่เซี่ยซิวจัวยันขอบโต๊ะหลุบตามองพันหลินเอ่ยถามกระทันหันว่าเจ้ารู้จักแมงป่องหรือเปล่า แววตาพันหลินว่างเปล่าเขาใช้ความเงียบปฏิเสธการตกหลุมพรางของเซี่ยซิวจั๋วอีกครั้ง รัชศกเสียนเต๋อที่สี่จงปัวพ่ายศึกเปิดโอกาสให้หวาสื่อเสียนได้หายใจ ไม่ว่าเรื่องเสินเว่ยหลบเลี่ยงสงครามหรือเปียนซาบุกรุกดูเหมือนสวรรค์จะคอยช่วยตระกูลสูงศักดิ์รอดพ้นหายนะ เซี่ยซิวจั๋วพูดแต่ข้าไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ พันหลินไม่รู้ว่าเซี่ยซิวจั๋วกำลังพูดเรื่องใดแต่ตระหนักถึงอันตรายเรื่องฮุบที่นาชาวบ้าน เขาสามารถปิดปากหลบเลี่ยงได้แต่เรื่องสมคบข้าศึกกลับไม่อาจกลบเกลื่อนผ่านพ้นไปได้ เรื่องแบบนี้เมื่อไม่จุดเริ่มต้นหายนะที่ตามมาย่อมร้ายแรงถึงชีวิต เจ้าคิดจะใส่ร้ายข้าอีกแล้วหรือพันหลินพูดเสียงเฉียบเจ้าประจบราชทายาทจนได้มาซึ่งอำนาจตำแหน่ง แต่เจ้ากลับกำจัดผู้เห็นต่างในราชสำนักฝ่าฝืนกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตน หากเจ้าทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงยายต้องบีบจนลูกกรุงไปเป็นกบฏด้วยเล่า เสบียงกองทัพของเปี้ยนจินใครเป็นคนลงมือกันแน่เซี่ยซิวจั๋วเขวี้ยงคำให้การมือทิ้งโดยพลันและงบทหารของฉีตงใครเป็นคนกลืนกินไปเกือบครึ่ง พวกเจ้ากดข่มสีจูอินหลายครั้งปล่อยให้หลีเป่ยเป็นใหญ่ตระกูลเดียวทหารม้าเหล็ก 120,000 เหยียบย่ำไปทั่วพื้นที่ตะวันออกเฉียงใต้หากไม่มีเซียวชีเย่ใครจะพันธนาการเซียวฟางชวีกับเซียวจิ้หมิงไว้ได้มิสู้เจ้าทบทวนความผิดของตัวเองหลายปีมานี้เกินเหลาเคยอุดช่องโหว่พวกเจ้าอย่างไรบ้างไทเฮากุมอำนาจในราชสำนักแต่บัดนี้กลับไม่ยอมเสียสละตระกูลสูงศักดิ์เพื่อชดเชยงบทหารให้ฉีตงหน้าอกเสียซิวจัวสะท้อนขึ้นลงเขาเบือนหน้าไปทางอื่นสงบอารมณ์เล็กน้อยข้าต้องการกำจัดผู้ที่เห็นต่างเสียซิวจัวหันไปมองพันหลินอีกครั้งข้าจะถอนรากถอนโคนคนชั่วหลงเหลืออยู่อย่างพวกเจ้าให้หมดรวมถึงแมงป่องตัวนั้นด้วย อีกด้านหนึ่ง เหยาเหวินอี้ได้รับอาเย็นระหว่างเดินทางไกลถึงตวนโจวคืนแรกก็ล้มป่วยเสินเจ๋อชวนเห็นหยวนจัวป่วยหนักดุจขุนเขาถล่มทลายจึงสั่งให้หมออยู่ในเรือนรอฟังคำสั่งตอนเซียวจือเย่กินข้าวเห็นเสินเจ๋อชวนจะไปหาเหยาเหวินอี้จึงพูดขึ้นว่าไปด้วยกันเถิดข้าจะไปเยี่ยมเขาด้วยสองคนกินข้าวเสร็จและสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่เฟยเซิงเดินตามอยู่ไกลๆเซลจือเย่กางร่มเดินมาถึงเรือนของเหยาเหวินอี้พร้อมกับ เซินเจ๋อชวนเซินเจ๋อชวนเห็นหน้าห้องไร้คนจึงถามสาวใช้ที่เข้ามาต้อนรับไฉนจึงไม่มีคนคอยปรนนิบัติ สาวใช้คารวะและตอบเสียงเบา เซียนเซิงไม่ให้คนปฏิบัติตอนกลางคืนเจ้าค่ะ เซียวฉือเย่กุมมือเซินเจ๋อชวน จึงส่งสัญญาณสาวใช้ถอยไปเขาสะบัดร่มเอ่ยว่าหยวนจั๋วเป็นคนหยิ่งทะนง ไม่เห็นเซียวเทียนหยาเลยเซินเจ๋อชวนกวาดตามองรอบหนึ่งก่อนจะหันไปมองห้องหลักเคาะประตูเถอะ ระหว่างที่ทั้งสองคุยกันประตูบานนั้นก็เปิดออกเฉียวเทียนหยาสวมชุดทั่วไปโค้งคำนับคุกเข่าเล็กน้อยก่อนจะหลีกทางเอ่ยว่าหยวนจั๋วเซียนเซิงยังไม่เข้านอนรอฟู่จินกับท่านรองอยู่ในห้องเหยาเหวินอี้ลุกขึ้นนั่งแล้วเขาล้างหน้าจนสะอาดและเอนกายพิงพนักเก้าอี้ตำราบนหัวเข่าถูกหูหนู ข่วนจนหล่นลงบนพื้น หูหนู ชื่อของแมวป่ะอ๋อใช่น่าเป็นชื่อของแมวเนาะตำราบนหัวเข่าถูกหูหนู ข่วนจนหล่นลงบนพื้นเซียวฉือเย่ก้มตัวเก็บขึ้นมาพลาง ให้พลางถือโอกาสนี้มองดูสมุดภาพหรือ ห้องหนังสือในเรือนเหมยเจ้าก็มีชุดหนึ่ง ท่านรองอุตส่าห์ทุ่มเงินก้อนโตเรือนดังนั้นทิ้งไว้ในฉีตูน่าเสียดายนักเสียงของเหยาเหวินอี้กังวานใสดุจหยกกระทบกันเขาเก็บท่าทีเหนื่อยล้าอ่อนเพลียขยับรถเข็นสี่ล้อส่งสัญญาณให้เซียวชิเย่นั่งเซินเจ๋อชวนถอดชุดคลุมตัวใหญ่มองสีหน้าเหยาเหวินอี้เดินทางไกลลำบากวันนี้ไม่ควรเรียกเจ้าไปที่ห้องโถงเลยช่วงนี้หิมะละลายช้าเร็วก็ต้องป่วยอยู่แล้วยามนี้ไม่มีคนอื่นเหยาเหวินอี้กับเซียวเย่ก็นับเป็นสหายเก่ากันจึงมีท่าทีผ่อนคลายกว่ายามปกติเล็กน้อยเขารินน้ำชาให้เซินเจ๋อชวนท่วงทีกริยาดูไม่ออกว่าป่วยเรื้อรังตอนนี้ฟู่จินคงยังคิดถึงเรื่องในฉีตูอยู่เป็นแน่ ใกล้ถึงช่วงหว่านไถในฤดูวสันต์เข้ามาทุกทีเซินเจ๋อชวนใช้นิ้วชี้แนบถ้วยชาพลอยโมราข้างหูแกว่งไปมาในแสงสลัว คดีในตันเฉิงหากสืบสวนต่อไปเจ็ดเมืองที่เหลือย่อมได้รับผลกระทบเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงยุ้งฉางในอาณาเขตต้าโจว ทิ้งเบี้ยรักษาเรือเป็นกลวิธีที่ตระกูลสูงศักดิ์นำมาใช้บ่อย หากเสียสิวจัวบีบคั้นพวกเขาจนเข้าตาจนจริงๆโยนพันหลิงทิ้งไปหนึ่งคน เซียวเจี้ยจัดวางหมากที่เหลือบนโต๊ะเล็กข้างๆใหม่ใช่ว่าจะไม่ได้ ครั้งนี้เสียสิวจัวยิงหินก้อนเดียวได้นกสามตัวใช้ทองคำดึงเหลียงชุยซานเข้ามาเป็นพวกผลักดันการตรวจสอบภาษีที่นาในตันเฉิงให้เป็นไปตามกำหนดทั้งยังเตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจภาษีผ่านด่านในฉวนเฉิงในอนาคตเหยาเหวินอี้พูด เรื่องนี้ล้ำเลิศตรงที่ผู้ตรวจเสบียงกับเฮ่อเหลียนหัวกระทำเรื่องดังว่าจริง ไทเฮาน้ำท่วมปากแต่ขงซิวยอมช่วยเหลือเขาอีกแรงสาเหตุมิใช่เพียงเพราะเรื่องนี้แน่นอน เฉินเจ๋อชวนเห็นหูหนูวิ่งมาข้างเท้าตนจึงขยับเท้าหลบเล็กน้อย มองหูหนูและเอ่ยว่าสีจูอินนำทัพไปปราบปรามเผ่าซิงสู่เป็นเรื่องเร่งด่วน ไทเฮากฎกรมกลาโหมไว้ไม่ยอมอนุญาตคงกลัวว่าบัญชีของกรมพระคลังจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกในสถานการณ์เช่นนี้ หากเซี่ยซิวจั๋วยอมมอบเงินให้สภาขุนนางสัก2-3 ล้านตำลึงขงซิวย่อมไม่มีทางปฏิเสธ หูหนูบิดขี้เกียจวางอุ้งเท้าลงบนรองเท้าหุ้มแข้งของเฉินเจ๋อชวน พลางโก่งก้นยืดตัวยาวมันร้องเมียวเมียวเมียวถูไถตัวไปมากับน่องของเขา แต่ขณะกำลังจะตะกุยชุดคลุมกลับถูกหิ้วคอหลังคอขึ้นเสียก่อน เซียวเย่ปรายตามองมันอ๋อเกือบลืมไปในมือของเซี่ยเหยียนชิงยังกำเงินก้อนนั้นอยู่ หูหนูหมุนตัวกลางอากาศรอบหนึ่งเห็นเซียวเย่แล้วหูพลันลู่ลงอุ้งเท้าหน้าวางซ้อนกันไม่กล้าขยับตัวอีกเซียวเย่โยนมันกลับไปมันทิ้งตัวลงบนพื้นอย่างปราดเปรียววิ่งหางชี้ไปข้างรถเข็นสี่ล้อก่อนปีนกลับขึ้นไปบนตักของเหยาเหวินอี้เรียกร้องการลูบไล้เมียวเมียว เหยาเหวินอี้ลูบหูหนูพลางพูดครั้งนี้เสียซิวจัวจ่ายงบทหารให้ฉีตงท่านจอมทัพต้องรับไมตรีครั้งนี้ของเขาหากไทเฮายังทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนย่อมต้องเสียโอกาสไป เรื่องนี้แก้ไขไม่ยากเฉินเจ๋อชวนเหลือบตามองทั้งสองคนขอเพียงไทเฮาพระราชทานสมรสให้ท่านจอมทัพอำนาจฐานะฉีตงก็แบ่งเป็นสองส่วนได้แต่งท่านจอมทัพเหรอเซียวซีเย่พูดต้องเป็นคนที่มีบรรดาศักดิ์ติดตัวบัดนี้ตาแก่ไม่กี่คนในฉีตูที่มีบรรดาศักดิ์ล้วนไม่เหมาะทั้งยังควบคุมไม่ได้ในเมื่อเฮ่อเลียนหัวได้รับผลกระทบจากเฉินเฉิงแล้วถือโอกาสกำจัดเขาทิ้งไปเสียเฉินเจ๋อชวนหยิบหมากในฝ่ามือเซียวซีเย่วางลงบนกระดานท่านเหอน้อยเฟยซื่อ ยังไม่มีตำแหน่งขุนนางมิใช่หรือให้เขาแต่งท่านจอมทัพและไปเป็นแจกันในฉีตงกำลังทหารถูกแบ่งออกมาย่อมอยู่ภายใต้การควบคุมของไทเฮา อีกทั้งเฟยซื่อกับฟันหลินยังเป็นสหายรักมีความสัมพันธ์เช่นนี้อยู่ก็เพียงฟันหลินไม่ตายย่อมมีโอกาสที่จะพังงาดขึ้นมาได้อีกครั้งสกุลหวาส่งบุตรีออกเรือนมาเกือบ100 ปีจนกระทั่งวันนี้ในที่สุดก็ถึงคราวที่เฮาต้องแต่งผู้ชายออกไป เป็นเช่นนี้เซียวฉือเย่ว่าทิ้งเบี้ยรักษาเรือเป็นกลยุทธ์ไทเฮาใช้บ่อย เพียงแต่คนที่นางต้องโยนทิ้งไปมิใช่แค่เพียงพันอี้ ยังรวมถึงเฮ่อเหลียนโหด้วย สวนเฉิงถูกเซี่ยซิวโจวคว้าจุดอ่อนไว้แล้ว ในมือของเหลียงจุยซานถือบัญชีของฉวนเฉิงอยู่ แต่เมื่อเป็นบัญชีของสวนเฉิงย่อมต้องให้ฉวนเฉิงเป็นผู้รับผิดชอบ ครึ่งชีวิตแรกไทเฮาถูกคนบงการสำหรับนางแล้วการถูกไล่ต้อนอาจไม่ใช่จุดจบ ไม่สู้บอกว่านางคุ้นชินกับการลงมือเพราะถูกไล่ต้อนนานแล้ว ผู้สูงศักดิ์ในใต้หล้านี้ มีได้เพียงคนเดียวในเมื่อรัชทายาทหลี่เจี้ยนถิงสามารถเป็นได้ เช่นนั้นนางหวาเหอเว่ยทำไมจะเป็นไม่ได้เล่า หวาเหอเว่ย จวบจนบัดนี้สกุลหลีสูญเสียจักรพรรดิหยงอี จักรพรรดิเสียนเต๋อ จักรพรรดิเทียนเซิน และรัชทายาทแห่งวังบูรพาในรัชศกหยงอีไปด้วยน้ำมือของไทเฮา เซียวจือเย่มองหมากขาวในฝ่ามือครั้งนี้หากพ่ายแพ้อีก อาณาจักรต้าโจวก็ต้องเปลี่ยนเจ้านายแล้วจริงๆ สายฝนและหิมะโปรยปราย หลี่เจี้ยนถิงสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่ จ้องตากับไทเฮาจากที่ไกลๆโดยมีม่านหิมะขวางกั้น ไทเฮาทอดพระเนตรรัชทายาทผู้อ่อนเยาว์มองเห็นเงาของจักรพรรดิหยงอีจากคิ้วตาหลี่เจี้ยนถิง นั่นคือสามีที่บงการนางมาครึ่งชีวิตทั้งยังเคยเป็นพันธนาการที่ผูกมัดนางไว้ในวังหลัง บัดนี้นางยืนอยู่ในจุดสูงสุดนางไม่หวาดกลัวดวงตาคู่นั้นอีกแล้ว ไทเฮาทรงเผยรอยยิ้มเมตตาอารีให้หลี่เจี้ยนถิงพลางคิดเงียบๆในใจ เชื้อชั่วนอกรีต จบตอน